ร้าน Nemo Shop รับกด game pass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกมใหม่นะครับน้องๆเป็นเกม ฝีมือคนไทยนะครับแล้วคือนั่นก็คือ Anime Reversal นั่นเองนะครับน้องๆเป็นเกมของ ผู้พัฒนา Anime Fantasy Re เนาะถ้าใครเคยเล่นอยู่นั้นก็เป็นเกมที่เพิ่งปิดไปนั่นเองนะครับเขาก็มาทำเกมแนว Tower Defense ใหม่ก็คือReversal นี่เองนะวันนี้ก็เป็นวันเปิดวันแรกนะพี่แคทก็ไปฟาร์มมาลองเล่นถึงเวล3แล้วก็ตามนะครับตาม step แนว Tower Defense เลยนะไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับแต่ว่าก็ลองมาสนับสนุนดูได้นะครับเพราะว่าเป็น map ฝีมือคนไทยนะครับโอเคก่อนอื่นเราก็มาเติมโค้ดกันก่อนเลยนะครับน้องๆโค้ดเรามาดูว่ามีกี่โค้ดนะครับเงื่อนไขการเติมโค้ดเราจะต้องเวล3ก่อนนะครับถึงจะเติมได้เนาะโอเคโค้ดแรกนะครับก็เป็น ANIME Reversal นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 1,500 gem แล้วก็ 20 คริสตัลนะครับแล้วก็จะเป็น Release นะครับนะได้ 2,500 gem นะครับต่อมาเป็น Winter นะครับเป็น 1,000 gem กับ Reroll Crystal นะครับ ต่อมาเป็น Watch Pixel นะครับได้อีก 2,000 gem นะครับ แล้วก็จะเป็น TKZ ค่อนข้างแจกเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันเปิดวันแรก 1,000 gem กับ 10 reroll นะครับ แล้วก็มิสเตอร์ไลโน่นะครับได้อีก 1,500 นะครับแล้วก็ตาเจ็ตนะครับเจ็ตโตซ่านะครับแล้วก็ พี่เซลอสนะครับเป็นโค้ชพี่เซลอสอีกนะครับ 1,500 แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่ลิกนะครับลิกไทม์นั่นเองนะครับก็ได้อีก 1,500 นะได้มา 16,000 gem เลยนะน้องๆก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะแจกเริ่มต้นนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดรับเอาได้นะครับก็คือกดเข้ากลุ่มแล้วก็กดไลค์ เกมนั่นเองนะครับก็ได้อีกประมาณ500นะครับโอเคเรามาดูตู้ summoner กันก่อนเลยพี่แคทยังไม่ได้ลองสุ่มเลยนะก็ตู้ summoner ตอนนี้จะเป็น ของอะไรดูสิ เป็นของสเวจองอินแล้วก็ซงจินอูแล้วก็โกคูนั่นเองนะครับก็จะมีตัว rate ตัวละครก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัว secret ก็คือตัวคิริโตะนะครับอ๋อ อุ้ยอยากได้ลูโด อุ้ยเกมนี้มีลูโดด้วยนะน้องไม่ค่อยมีนะเกมสำหรับเกม ใหม่ๆที่เป็น Tower Defense ยังไม่ค่อยเอาลูโดกับพวกตัวละครในไอตัวขยะมาเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประมาณนี้นะครับตัวละครก็ rate ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันว่าเราจะได้ไหมการันตีก็อยู่ที่400ครั้งนะสำหรับ Mythic นะครับ 16,000 เรามาดูกันว่าจะได้อะไรไป เดี๋ยวเรา auto sell ก่อนมี auto sell ได้อยู่โอเค auto sell ไปเลย เดี๋ยวนะ จริงๆน่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง เดี๋ยว Legendary เราอย่าเพิ่ง sell โอเคไป sell ไป ได้โอเคไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ไม่มี แอนิเมชันอะไรนะครับน้องๆเปิดก็ประมาณนี้เลยนะครับการสุ่ม ก็น่าจะเกลือทุก step นะครับ ได้แบ็กโกคูมา1ตัวนะ โอเคได้เป็นเครนะครับอันนี้พี่แคทไม่รู้จักเท่าไหร่ จะมีไหมคิริโตะออกมาเนี่ย โอ้โหยังไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ อูยังไม่ออกเลยนะ สีลุง เอาดี เกลือมากนะครับได้กรมาตัวหนึ่งนะครับ กรระดับ Legendary น่าจะต้องได้เล่นอยู่นะเพราะว่าดูเหมือนพี่แคทจะไม่ได้ตัวละครเลยนะ ถามจริง โอ้โห โอเคได้แบ็กโกคูมา Legendary นะครับเหลือ 5,000 gem โอ้โหจะได้สักตัวไหมครับได้ไหมได้เป็นซงจินอูนะครับน้องๆโอเคได้มา1ตัวแล้วนะครับ เป็นซงจินอูนั่นเองนะครับตัวละครระดับ Mythic ของเรานะครับโอเคสุ่มให้หมดเลยน่าจะไม่ได้แล้วแหละแล้วก็สุ่มไว้ นะครับ เคมาซ้ำบ่อยมากนะครับ 16,000 gem ได้มาตัวเดียวก็ค่อนข้างที่จะเกลืออยู่นะ ได้เป็นก้อนมาโอเค สุดท้ายนะครับ โอเคไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ได้เป็นตัวละครอย่าง ซงจินอูมา1ตัวนะน้องๆก็เบื้องต้นก็มี ระบบลิงก์มี passive นะครับ อันนี้ก็เพิ่มระยะนะครับตามกับ damage ตาม wave เนาะอุ้ยดูดีนะ โอเคเดี๋ยวเรา unequip เข้าไปก่อนแล้วก็ซงจินอูเข้าไป ตัวนี้เป็นตัวกาวนะครับแล้วก็โกคูโรสเป็นตัวฮิวโอเคเดี๋ยวเราเอาไปด้วยนะเผื่อมีตัวตีแอร์น่าจะ work อยู่นะครับแล้วก็โยรุจิ เป็นตัวกาว คิดว่าเอากรไปดีกว่าเพราะภาคที่แล้วกรโหดมากนะครับน้องๆในอนิเมะแฟนตาซีรีเนาะใครที่เคยเล่นบอกเลยว่ากรโคตรจะโหดนะครับ ก็ยังมีพวก ของดีๆยังอยู่นะก็เป็นพวกวิกินะครับที่อยู่ในนี้เราสามารถดูได้เลยเนาะซึ่งค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับน้องๆเวลาที่จะเล่นเราก็ไม่ต้องไปหาวิกิภายนอกนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ winter นะครับ winter event เนาะก็สามารถมาฟาร์มขึ้นไปได้อันนี้น่าจะยากระดับหนึ่งหรือเปล่านี่ต้องไปรอดูนะเพราะว่าพี่แคทยังไม่ได้ลองเล่นนะมีระบบอะไรอีกนะครับ Unit Index น่าจะทั่วๆไปนะก็รับเพชรได้ 4,000 กว่าเพชร เปิดแค่นี้ได้ 4,000 กว่าเลยเหรอแล้วก็จะเป็นระบบ Level Reward นะครับแล้วก็จะเป็น ตรงวูก็คือ Level Reward นั่นเองก็ถึง5ถึง10 20น่าจะถึง100นะ ขอดูก่อน โอเค 85 90 95 100อ่ะโอเคถึง 100 นะครับ แล้วก็จะมี Challenge Mode นะครับ แล้วก็ตอนนี้ raid ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ Leader Board อันนี้ก็จะมี Shop Go Shop ด้วยนะครับสำหรับคนที่ ยัง ต้องการซื้อของพวกไอเทมอัปเกรด Evolution อะไรพวกนี้เนาะ ว่าแต่ reroll มัน ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงอัปเกรดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ก่อนที่เราจะไปลองเล่น gameplay ให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ดูที่ระบบ reroll ก็จะมี Stat Point นะเหมือนเดิม มี craft ของแล้วก็ Evolution นะครับ น่าจะต้องการ Evo อยู่แล้วนะครับ โอเคใช้ดาบใช้เงินแล้วก็ใช้คิวด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าภาคนี้เหมือนจะไม่มีระบบอัพดาวนะน้องๆ ไม่มีระบบอัพดาวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปแล้วมั้งโอเค แล้วก็จะเป็นระบบ reroll เดี๋ยวเราลองสุ่มให้ดูแล้วกัน เราได้มาทั้งหมด 166 reroll นะครับ โอเค เดี๋ยวลองสุ่มเลย buff ที่ดีที่สุดในนี้ก็คือ buff อีไรนั่นเองนะครับน้องๆ ก็คือ 250 damage แล้วก็ ตีเร็วขึ้น 10%แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้น 5%นั่นเอง วางได้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี buff โหมดโห1 2 3 4 5 5 ตัวนั่นเองครับ ที่จะเป็นเกี่ยวกับ buff รุ้งเนาะเดี๋ยวเราลองเปิดเลยแล้วกัน เหมือนจะไม่มี buff คู่แล้วนะภาคนี้ไม่มี buff คู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ได้ buff รุ้งสักนิดนึงนะ จะมีหรือเปล่า จะได้หรือเปล่า จริงๆ อยากเปิดให้ตัวโกก่อนนะ เพราะว่าโกค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับเราเนาะ เผื่อได้ buff โกอย่าลองดูกัน Essence ไม่เอานะครับ Essence คือ buff ที่กากที่สุด ไม่ว่าจะเกมไหนนะครับ ก็คือ buff น่าจะเป็น EXP นั่นเอง อ่ะใช่นะครับ บวก EXP Essence เนี่ย Sniper ไม่เอานะครับ Superior ต้องการ buff โกนะ จริงๆ น่าจะต้องเป็น buff โก เป็น โอ้โห <laughs> เอามาทำไมครับเนี่ยดูม อันนี้ไม่เอานะครับ <laughs> พระเจ้า เอาโอเค เหลือทัก60แล้วกันนะ ถ้าโกไม่ออกเราจะได้ไปสุ่มให้กับซงจินอูเรา ไม่งั้นเดี๋ยวทรงเราไม่มี buff ดีๆเล่นกันนะ โอเค ได้ sniper sniper ทำอะไรได้ บวกระยะไม่เอานะฮะ ขอ buff ลุงสักอันเถอะนะ โอ้โห นี่คือ ความเกลือนะครับน้องๆ เป็น buff ดาวนะครับ buff ดาวคือ Silencer บวก5 damage แล้วก็ รถ โอ้ตีเร็วขึ้น 25%แล้วก็บวกระยะ โอเค ถือว่าได้ใช้อยู่ครับน้องๆ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาเปิดให้กับ ปิดบากอนหน่อย เผื่อเราจะได้ buff โก 8 7 6 5 4 3 2 1โห โคตรจะเกลือนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดู gameplay สักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับน้องๆว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอา Speed Wagon ไปแล้วก็จะเป็น น้องซงจินอูนะครับ ขออนุญาตฟิวหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวที่ไม่ได้ใช้เนาะ โอเค ตัวซ้ำๆก็เอาไปใส่เถอะ จะได้ง่ายๆนะครับ เกมน่าจะไม่ได้ยากมากนะครับน้องๆ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็มาลองดูกันได้นะ มาสนับสนุนแบบของคนไทยนั่นเองนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปลองเล่น gameplay กันเลย ตึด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 โอเคนะครับ ก็ยังเป็นคล้ายๆเดิมนะครับน้องๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าจำไม่ผิดพี่แคทเล่นถึงด่านที่5แล้วโอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่ด่านที่5ไป โอเคเราเข้ามาแล้วอันนี้เพียวๆเลยนะครับ ก็นี่ก็คือ UI นะน้องๆก็เป็นไงบ้างครับ แต่ว่าพี่แคทมองว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่เกินไปนะสำหรับ UI แต่ว่าแล้วแต่คนชอบแล้วเนาะแต่ว่าพี่แคทรู้สึกว่ามันจะดูรกๆไปหน่อยหรือเปล่าสำหรับ UI นะครับมันปรับได้นะใครที่ต้องการนะก็สามารถปรับได้นะแต่ว่าอันนี้มันใหญ่เกินจริงๆนะ ดูสิใหญ่มากนะครับ โอเค ต้องใช้ซงจินอูถึง 1,400 ซงจินอูวางอยู่ 1,400 ต้องรอก่อนแล้วกัน ตอนนี้1,100เดี๋ยววางขี้รัวไปก่อน นะครับโอเคได้ทรงมาแล้วทรงพี่แคทก็จะวางตรงนี้เลย damage อยู่ที่300วัตต์โอ้โห2,000เริ่มต้นเดี๋ยวนะ 2,000เหรออันนี้คือยังไม่อีโวใช่ปะ เดี๋ยวเราจะลอง อัพแค่ Speed Wagon ก่อนนะครับ แล้วก็อัพแค่พี่ทรงแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นพี่ทรงนะเอฟเฟกก็ถ้ามี buff ก็จะมีดาวอยู่ข้างหลังนะค่อนข้างที่จะเท่อยู่เหมือนกันนะครับโจมตีอยู่ที่ 2,001 นะครับแล้วก็ตีไวอยู่ที่ 4.4 แล้วก็ระยะ 24.2 เลือดบอสหลักร้อยเอง what โอเค น่าจะต้องปรับ balance damage หรือเปล่าอันนี้ เท่าที่พี่แคทดูนะ รู้สึกว่า balance มันดูแปลกๆนิดนึงนะครับน้องๆโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูไปนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับก็ตามสไตล์อนิเมะแฟนตาซีเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแสบหูแสบตานะครับใครที่ชอบเอฟเฟกต์อลังการบอกเลยว่าน่าจะถูกจริตอย่างแน่นอนนะครับมาลองดูกันได้นะครับ ก็ไม่มีคูณ2นะครับก็เป็นอารมณ์แบบอนิเมะแวนการ์ดนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะครับ1ด่านก็จะมี15 wave นะครับน้องๆแล้วก็จะมีเลือดป้อมอยู่ที่100 Speed Wagon ก็อัพแล้วก็จะมีบ้านให้ดูด้วยนะครับ buff เงินอยู่ที่ 2,700 ต่อตัวนั่นเอง โอเคตอนนี้ก็ 15,000แล้วนะโอ้โหอันนี้คือ buff ธรรมดานะน้องๆถามจริง แล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่ 20,000 เองนะเดี๋ยวนะ ได้การนะแบบนี้คือยังไม่อันนี้ก็คือ ยังไม่ได้อีโวนะย้ำว่ายังไม่ได้อีโวนะน้องๆโอ้โห ได้การแบบนี้ได้การนะครับ คือตัวเดียวก็น่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> ตัวเดียวน่าจะผ่านเลยนะแบบนี้ชิวๆไปเลยนะวะ โอเค น่าจะผ่านแล้วแหละ เลือดบอสด่านแรกหลักร้อยนะแต่ว่า ทรงมันตีไป 12,000แล้วน้องๆ เห็น 28,000เนี่ย ทำไงดีอ่ะ น่าจะเป็นเพราะมันเป็นแค่ story แหละเข้าใจได้ครับเข้าใจได้เข้าใจได้ ก็ ทำไงต่อ ดูง่ายเกินไป ก็เลยเพิ่มซะ เพิ่มทรงมาอีกหนึ่งตัว นี่แน่ ดอกสองดอกตัวนี้สองตัวนี้คือสบายใจสบายใจได้เลยนะครับ <laughs> สบายใจได้เลยยังไม่ได้ดูเลยว่า achievement มีอะไรหรือเปล่านะอันนี้เว็บ10 11ละ ต้องไปดูต่อนะน้องๆก็ เกมนี้ก็อย่างที่บอกเป็นฝีมือของคนไทยเนาะก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับก็ยังมีอีกแบบหลายแมปนะครับก็ที่จะกำลังเปิดตัวในเดือนนี้นะก็รอ พี่แคทรีวิวได้นะครับหรือว่ามาลองดูว่า gameplay เป็นยังไงเนาะแล้วก็ก่อนที่จะเล่นจะได้ตัดสินใจถูกนะครับอันนี้ก็พี่แคทมาเล่นให้ดูนะจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเล่นต่อหรือว่า จะพอแค่นี้นะแต่ว่าส่วนตัวถ้าให้แนะนำก็ มาสนับสนุนเถอะครับแบบคนไทยนะ ก็เบียวๆไปนะครับโอเค wave ที่13นะครับน้องๆแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่แคทไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่านี่แหละ มันช้านี่แหละ มี 1.5 คูณ 2ก็ไม่ได้เสียใจอ่ะ เสียงก็น่าจะมีนิดไม่รู้ว่าเปิดไว้หรือเปล่า พี่แคทไม่น่าจะเปิดไว้นะ พี่แคทได้เปิดไว้หรือเปล่า โอเคไม่ได้เปิดไว้ <laughs> ขออภัยเลย เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะน้องๆโอเคเดี๋ยวปิดไว้ดีกว่าเสียงมันดังนะครับ เสียงมันดังเสียงมันดัง เสียงเบอร์1แล้วกัน เสียงประมาณนี้เลยนะครับเสียงประมาณนี้เลยเป็นไง ไม่รู้ว่าข้างในจะได้ยินไหมนะเดี๋ยวลองเพิ่มก่อน ได้ยินปะได้ยินปะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้ยินนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับ gameplay ก็อยู่ที่4 นาทีต่อรอบนะครับ4 นาทีต่อรอบ โอเคเรากลับล็อบบี้กัน โอเคน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเดี๋ยวเราลองเอ๊ะทำไมเสียงในเกมพี่ใน OBS พี่แคทไม่ได้ยินนะ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าพี่แคทปิดเสียงไว้เหรอเดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงครับท่านผู้ชม โอเค เสียงมาแล้วแหละแต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วแหละน่าจะเสียงดังพอสมควรอยู่นะครับน้องๆก็เดี๋ยวมีประมาณนี้เลยนะตอนนี้ raid น่าจะยังไม่เข้าได้หรือเปล่า เข้ายังไม่ได้นะครับแล้วก็จะเป็น challenge นะครับ challenge น่าจะเก็บของ EVO เนาะ ก็อย่างที่ทั่วๆไปเลยนะก็จะมี challenge อะไรบ้างดูสิ เป็น challenge เป็น ธรรมดาเลยนะครับเป็น challenge ทั่วไปเลยนะครับก็คือได้ stat card กับ perfect stat แล้วก็ reroll crystal นะครับ5 ถึง 20 อันแล้วก็ gem 600ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็15 ทีก็น่าจะเข้าใจง่ายเพราะตอนนี้ระบบยังไม่ค่อยเยอะนะครับน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ Catsgaming ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือ อย่าลืมมาลองเล่นกันเยอะๆนะครับ ANIME Reversal นะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย